มีคนที่เขาระลึกชาติได้นะเขาระลึกไป บอกเวลาหมื่นปีนะ นิสัยคนยังแทบไม่เปลี่ยนเลยนะคนคนนั้นนะ เว้นแต่คนที่ปฏิบัตินะคนภาวนา คนที่ไม่ภาวนานะโอ้กี่ภพกี่ชาติมันก็แย่เหมือนเดิมแหละ เคยขี้โมโหมันก็ขี้โมโหอยู่งั้นแหละ เคยขี้โลภมันก็โลภอยู่งั้นแหละ แต่พวกเราภาวนานะเราค่อยๆลดละความเห็นแก่ตัว มีความรู้สึกที่ นุ่มนวลอ่อนโยน ต่อคนอื่นต่อสัตว์อื่นเนี่ยค่อยๆฝึกของเราไป ใจของเราก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ใช้เวลานะอันนี้ต้องใช้เวลาค่อยๆปรับ จิตใจของเราขี้โมโหอะไรอย่างนี้ค่อยๆฝึก โกรธไปมันได้อะไรขึ้นมาโกรธไปก็ไม่เกิดประโยชน์ คนแรกที่เดือดร้อนก็คือตัวเราเองที่โกรธ คนที่เราไปโกรธเขา เขาก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร เราก็ไม่มีประโยชน์อะไร ค่อยๆทำไปนะค่อยๆฝึกไป พอใจเราร่มเย็นแล้วมันมีความสุขนะ